บ่น้อยนะนะจะเลยตรงนี้จบได้นี่
บ่ เท่านะคันเจ้าห้องอ้ายนะแห้งกระเต็กใบแสนมานะ
ว่าให้
จุละ
มันมันยังบ่คมอันนี้นะ
แป้งโน่ก็ยังไม่ได้นี่นะ
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่ปันนานะ มื้อนี้ก็ เป็นและสิได้เดินทางไปเมืองนองทุกคนนะ อ่า มื้อนี้ไป จุดหมายเฮาก็คือไปอั่น ร่วมงานดองน้องดาทุกคนนะ แต่ว่าพวกเฮาสิได้ไปหาเลาะหาเที่ยวไปเลยอ่ะ แต่สุดท้ายที่ว่าเฮาสิไปก็คือ อยู่เมืองนองนั่นแหละทุกคนนะเอาติดตามรับชมไปนำกันแน่ มีพันแน่พร้อมฟ้าแต่งตัวหล่อลีมื้อนี้
ไปดี
โอ้แน่นอนนะ
โอ้นานๆจะได้ไปเหาะไกลๆได้ก็ธรรมดาได้นะ
โอ้ย เอ่อแต่งตัวแน่แน่เนาะ
ไปสิแต่งคือเครื่องเข้าป้าก็บ่ไหวแล้ว
<laughs> ฮะ
โอเค
เดี๋ยวมื้อนี้ไปสองคนเฮาเนาะ
แม่น นึงแม่น
นายพันดอนเพิ่นน่ะเพิ่นสิขี่รถใหญ่ไปได้
เดี๋ยวได้ ไปจะคนอยู่มัน
โอ้ยไป ประมาณ สองสาม คนเพิ่นว่าขี่รถจักรไปบ่ได้วะ
เออ
บางทีเจอผู้แซ่ผู้สาวเด้
แม่นอยู่แวะ แม่นล่ะ
ว่าบ่ได้เด้อเพิ่นว่าบางทีเออบางทีเจอผู้สาวแหละมีรถใหญ่ใครแน่เพิ่นว่าโอ้ยว่า
คนเคยนะ
แกนบ่ได้เป็นเอาแต่บาดอนเอ้า ได้ยังได้กะ ติดตามรับชมไปนำกันทุกคนนั่นแหละที่เว้ามาบางได้นี่ก็ความจริงได้บาดอน ป้าเพิ่นก็นั่งตกบกอยู่นี่แหละนี่ <laughs> เว้านั่นก็เว้าให้ได้ยินเลยนะบ่ได้ลบได้ลี่จักดี เอ้า จังได้กะเดินทางไปนำกันทุกคน อ้าวนี่แหละเฮาบ่มีรถใหญ่ก็รถอันนี้แหละเฮาเนาะ
อืมนี่แหละ โอ้ยมันมัน
<laughs> รถจักรนี่แหละ
มันสะดวกกว่ารถใหญ่เลย
แม่น
ประหยัดกว่ารถใหญ่นะ
เออประหยัดกว่าอยากไปใช้กับได้ อะไร
ชอกแจ๊กๆก็ได้นะ
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนเฮายังทันได้เติม เติมน้ำมันกัน เต็มไปก่อนนะ ยันมืดกลางทางเลย <laughs> เจ็ดสิบ นี่จำสิไปกันเต็มทางเลย เดินทางเดินทางไป อ่าตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเซทะหมวกทุกคนนี่ มาได้ บ่แวะกินน้ำกินในกันบ่ พักก่อนเนาะพักรถก่อน
พักรถพักรถก็มันยางมันหอด
เออแม่นแล้ว ตลาดทางใน อ่ะไปซื้อน้ำก่อน พูดละพักอยู่พูรถกะ เอานี่ครับพากันมาหาหนังพักผ่อนอยู่นี่ก่อนคนเดี๋ยวจะหน่อยยังไป เดี๋ยวสิไปหา ทีมงานก่อน หา หาไผ
บ่ชอบ
สีหอม
บ่ชีหอบมัน
บ่สีหอมอ่าสีหอมชนบทนะ
ตายมาแล้ว
ใกล้มาแล้ว
ได้ลบคืนนี้
เอากลับไปอีกประมาณหาลักเนาะ แล้วจะหน่อยยังเดินทางไป อ่าตอนนี้เดินทางมาหอดเลยได้ โอ้
สบายดี
สบายดีสบายดีโอ้อันภรรยาบ่าวสีหอมบ่นี่ฮะ
โดย แม่น
โอ้แน่นอนเนาะสมพ่อเพิ่นจังวะ สมพ่อขึ้นป่าจังวะพาแต่จากลงได้
แล้วนั่นบ่
เออ เอาเลย
เปล่ามา
ตะกี้นะขึ้นไปขึ้นหนึ่งว่าอยากลงคอยว่าโอ้ยอยู่ก่อนว่ะเออสมพ่อเนาะเพิ่นมี ผู้ทาอยู่เฮือนงามๆเลยเพิ่นพาอยากลงมาฮะ บ่ติเพิ่นนะโอ้
พ่อจะบ่แวะใส่เนาะ
เออ คือว่าแวอยู่ได้ นี่อัน เอ้านี่ก็แวพักผ่อนอยู่นี่แล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อได้ทุกคนบัดนี้ เดี๋ยวเตรียมโตเลย มองเฮาสิเดินทางไปนี่ก็จัก จักสิจักลักแหละประมาณ
มันร้อยปลาย
ร้อยปลายบ่เออใครอยู่
ร้อยปลาย
อย่าว่าปลายมันอีกร้อยหนึ่ง
ปลายมันนะห้าสิบเก้าสิบเก้าสิบห้า
<laughs> เออ เออ อย่าว่าปลายแต่ปลายมันอีกร้อยหนึ่งว่ะ
เดี๋ยวตั้งคอมเตอร์รถไปเชื่อแล้ว
สองร้อยไปเลยน่ะ
มาฮอดผมมันสิเท่าเลยแท้
เออเอาเอาเอา
ไปได้ตั้งเลย
โอเค เดี๋ยวลุยเดินทางไปนำกันทุกคน โอ้จอดรถพ้นก็ ฝนลงทุกคน โอ้ ตอนนี้เดินทางมาฮอดเซโปนบ่ เซโปนนะ
สิบ
เติมน้ำมันครับ
หมอนี่กินหลายได้
ฮะ เต็มแล้วบ่
ใส่เต็มเลยมีหูว่ามีหูว่าจากแสน
เออ
ประมาณแสนปลาย
กันไว้กัน เอา นี่ก็เดินทางต่อทางใดนี่ก็เติมน้ำมันกะ ห้าสิบฟังหนึ่ง มาฮอดก็ย้อนเมืองเวียนเลยเด้ <laughs> ภาษาก็เปลี่ยนเลยได้ เอา เอาไป เอาตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดตลาดเซโปนทุกคน ทีมงานก็มามาขอเงินเนาะเจ้าเพียง หาง่ายหาได้แต่หาเงินนะ หาขอแถวตู้ก็ได้
เออขออยู่นี่ก่อน
เอ
ยืมยืม
อ ยืมเนาะ
เออยืมตู้ก่อน
ไม่ได้เอาใส่ขึ้นเออนะ นี่แหละมักตู้ได้ก็มากดเอาโหลดสบาย
จากตู้เลย
เออสามตู้ สบายเลย นะ ซุมื้อนี่ง่ายนะเวลาไปหันไปนี่นี่ ไปทางหน้าไปหากดเอาทางหน้าแต่บ่ฮู้ว่าเงินในบัญชีน่ะมีหรือบ่ คันบ่มีแล้วกดบ่ได้เด้
คือกดนะ
เออ แม่น
กดก็ก็ได้อยู่หั่นละ
นั่นได้บ่ได้กดบ่
บ่
เออ
กดมันแต่เฮือนละ
โอ้เรียบร้อยเนาะกดเอาตู้อยู่เฮือนโลด
เออกดเอาอยู่ตู้อยู่เฮือนเลย
เอออะ เส้นทางนี่ก็สิยังอีกไกลอยู่แหละทุกคน
ไกล
เพราะว่าไปหันแล้วก็มันมีทางแวะไปเมืองนอกอีก นะ อะไร บ่หิวข้าวบ่
เยอะอยู่
หิวเลยได้ หาบางกินข้าวเนาะ
เดี๋ยวไว้กินข้าวกัน
แต่มีห้านแถวใดแถวหนึ่งนะเฮาแวะกิน เดี๋ยว โอ้ นะ แวะกินก่อนแวะกินเฟอก่อนโอ้นี่ ทีมงานเฮามา
มามา
มาได้อันนี้ นำสไลด์ได้อันนี้เจ้าชายเลย
โอ้ยคักไหม
<laughs>
เอาสไลด์มาไว้นี่บันเทิงนะ
คอยลืมคอยลืมว่ะ
จะได้โดนหลายคน
<laughs>
เฮ็ดคือคอยเด้อเพราะว่า
เออ มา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  กินเฟอได้ทุกคนโอ้ เป็นตากินแล้วเนี่ย
คือกินลาบมะฮอกเยอะป้า
เออ มื้อนี้มากินเฟอเนี่ย แต่ว่าสำคัญก็คืออัน ผู้เฮ็ดนี่ก็งามกระดอ
อืม
มันยังแสบเนาะ แสดงว่าจะมาประจำ เออบาโดเบิ่งเอาเด้อ
เพิ่นเพิ่นรู้จักได้
เออเพิ่นรู้จักได้เพิ่นเอา
เพิ่นรู้จักบ่เสียบ
ขนาดบางได้นี่ขับรถเลยไปแล้วยังโค้งกลับมากินนี่
แต่จริงตั้งนานน่าจะมีอยู่หาน
มีมีมี
นี่อยู่แต่เคยกินอยู่นี่
เออห่างๆนี่เนาะหันแซ่บเพิ่นวะ
พอได้แย่ง
เนาะ ผู้สาวถามแหน่บ้านไปจัดเตียนไปทางใด ไกลบ่อีกไกลบ่
ไกล
เออพากันมาหยังอันนี้ฮะ
ไปช้อนกุ้ง
สอนกุ้ง
โดย
เออเอาขอบใจเด้อ นี่ก็ถามทาง ถามทางก่อนก่อนจะไปหอดบ้านเพิ่นนะ เออ แต่ว่าตรงไปนี่แหละ อีกบ่ไกลที่จริงหูจักอยู่หรอก ที่จริงหูจักอยู่ผมอยากถาม ไป เดินทางกันตรงกัน
กินนั่นเหลา
ฮะ หูจักอยู่อยากถาม
เยอะครับ
ถือแล้วบาทเนี่ย เวลาเฮามานี่สังเกตเบิ่งไม้อันนี้ลายหรือใดจังไม้
อืม มันแม่นไหมอยู่แล้วนะเป็นกองเป็นกองอยู่ แม่นบ้านอยู่แล้วนี่บ่ นะ
เออบ่อึดนะนั่น
มีกับผู้พูดเลย
มันเป็นไม้ยังน่าสิคายกาบมันได้
เออแม่น
ไปบ้านไปจัดเตียนทางใด ทางนี้บ่
เอา
โอ้
ทางเส้นนี้อ้อทางดำได้บ่
ยังอีกไกลบ่
ทางเส้นนี้อ้ออ้อคุณได้บ่ เออ ใจเด้อ ไป บุญละ
ไปจักอยู่บ่ ตาม อ่านี่ก็ทีมงานเฮามาฮอดเลยโอ้สบายดี
สบายดีสบายดี
เอาไหนได้คือว่ามาแต่หึงได้จังว่า
ฝนตกห่ำ
หากะฮอด
ฝนตกแห้งนะมาเอฟพร้อม
ฝนตกห่ำ แว่นบ่มีบ่
บ
ขี่รถจักรมาเด้
่ มันตกแห้งนะอันตรายเดินทางนะ
เอออันตราย
เอ้ย
ได้
บ่
กระจกมันสิแตก
พักก่อน
บ่แต่ว่าตามเบิ่งเบิ่งสีหน้าสังเกตเบิ่งเบิ่งผิวสีเหลืองๆนี่
ปักปัก หว่าเดินเลิงมาแต่เก้าแล้ว
โอ้ยคนมันเดินทางเมารถก็เมา
เออเมารถ
เมาวะบ่นะ
เมาส์ต่างๆแล้วนะ
บ่สีต่างๆ
เมารถก็เมา
บ่แต่ว่ารถคันนี้หั่นเสียดายบางได้นี่ลืมเบิ่งป้าย
โอ้ยบ่มีดอกบ่แม่นสิไปหาจอดมาริมมาลอย
หักคือกันเออบอลนั้นแซงแบบแบบแบบนั้นนะ
<laughs> บ่มีบ่มี
อันนี้ว่ารถเขาเพ่บ่เนาะว่ะ
อันนี้อันนี้มาเลยเลย
อัน บ่ใกล้นะ
ฮะ
ย่านตะมูเห็นผู้สาวน้อยนั้นได้ขี่รถจักร
เออ
นี่เด้มากับเพิ่นนี่
มาโอ้ย บ่บ่ซื้อดอก
ขี่รถจักรมานะอาจารย์หมูเอ็นผู้สาว
พระแนน พระแนนน่ะเมียเพิ่นเมียเพิ่นว่าบ่ให้ไปนำบ่ร้อนได้ว่าตัวอันตรายว่ะ ยันบ่ให้เสียคนว่ะ
เออ
เลยให้ขี่รถจักรมา
แม่นบ่
อ่า
โก
ก็เลยอ่าเสียสละเฮาก็เลยอันนั้นมา
แห้งแห้งอันตรายมากครับตะไก่
อืม โอ้สบายดี
สบายดีโอ
เจ้าภาพ้เพิ่น
คิดฮอดแน่เด้อไผเฮ็ดเพิ่นติดตามตลอดเลย
โอ้ โอ้แน่นอนแน่นอน คือสิบ่มีไผเห็นละบัดนี้ <laughs> โอ้อะ ไม่ใช่เจ้าสาวเด้ไปทางใดเลย
ยังแต่งตัวอยู่เกมเกมงานอยู่
ยังเตรียมงานเนาะยังแต่งตัวเนาะอ่า
สวัสดีสวัสดีบ้านไกล
สบายดีสบายดี
สวัสดี โอ้หัวหน้าเพิ่น
ไหนได้กินแล้วบ่
กินแล้วได้หัวหน้าเพิ่นจนได้กล่องใหม่เนาะ
เออกินแล้วเนาะ เออโอ้แน่นอนได้
โอ้บ่ธรรมดาเลยหัวหน้าเพิ่น
มาจักเทื่อละบัดนี่
หาละ
หาเลย
เออเขาจะจื้อหน้าได้คนแถวนี้เขาจะจื้อหน้าได้อันพ่อแม่พี่น้องนี่
ปา โคตรโพ่ลีเนาะ
เออหาเทื่อได้
อันนี้เสียมาแต่ที่ช่องนี่
เลยสอง
เออแต่ช่อง
โอ้คอยคอยคอยมาหลังคอยแซงแล้วเดี๋ยวนี้
เออนั่นแหละมาดู
<laughs> มารู้
บ่แม่นมีผู้สาวอยู่แถวนี้ฮะ
อันผู้สาวเขาได้ผู้สาว
บ่นะคนมาดูนั่นนี่ฮะบ่
ยายพันเดือนหาให้อยู่ผู้สาวแถวนี้นะ
บ่บ่เดือน บ่แม่นเพิ่นติดผู้สาวทางนี้บ่
แม่น
เอ
บ่ยายพันเดือน
อเนาะ
นี่ได้เห็นหลัง
หาอยู่
จะบ่
นั้นเนี่ยผู้ชายงามๆ
พันเดือน บ่หาให้จักเทื่อ
เอาแล้ว เอาแล้วแล้วยังว่านั่นนั่น
ใช้สาวงาม
เฮ็ด
ผู้ผู้นางบ่
เฮ็ดที่บ่จักยังนี่แหละเนาะบัดนี้เนาะยันเมียเบิ่ง
บ่เขาจื้อนาแล้วเขาจื้อนา
เออนั่นน่ะบ่อ่า
จื้อนาแล้ว
มาสามคนบ่
สามคน
เออสามคน
ใครมึงดูอยู่รถแม่นพี่เชิงไว้ บ่นะ
มันที่เสียงไว้เสียงไว้อีกสามคนบ่
บ่ หักแหวบางได้นี่เจอแหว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 ้
บ่ได แวไซเดี๋ยวนี้นะ
แหวแหว
ไอ้หยังโต
บ่
ฮะ
ตอนมานะ เหมือนผู้สาวเพิ่นห้องลุงบ่
ใช่
คันผู้สาวห้องลุงนะพิษใจเพิ่นได้อีตานะ
อะไร
โอ้ย คันห้องผู้สาวนะมีมีเท่าไรก็หมดเท่านั้น
โอ้
บ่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 ได้สนใจผู้ชายผู้สาวนะ
บ่ได้บ่ได้แวะบ่ได้แวะ
เออ เขาห้องง่ายแล้ววะ
บ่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 ได้สนใจ
ห้องอ้ายเนี่ยเนาะ คันอ้ายนี่มันควักบับบับบับเลย คันห้องลุง
บ่แม่นสิเฮียนแบบเบาไก่บ่เอาแบบน่ะบ่เอา
คันห้องลุงนี่ว่าโอ้เพิ่นเครียดเบิ่งเอา
ย่าน ย่านแต่หมู่เห็นมันมาขี่รถจักรที่จริงรถใหญ่นั่งได้บ่กันหลายคนโอ
แนวนั้น้บ่
ยเนาะ
โอ้ยอ่า
เพิ่นมาจากแวะหาผู้สาวน้อยยันหมู่เห็นยันหมู่เว้า
เออ เออ
บ่
คนนั้นนี่นะ
เห็นบ่ผ่านใกล้เอาเห็นบ่
โอ้ยแน่นอนตัวนี้ฮะ
โอ้
มาฮอดกะ ซอยจุโลดได้พี่น้องเอ้ย
บ่คมนะ
ไผเฮ็ดเพิ่น
ไฟก่อ
<laughs> อยู่ใส่ก็มีแต่ไผเฮ็ดเนาะ
เออ
ของเพิ่น
ไฟ
ไป
น้อยนะไฟมันนะ
เอา
เออมามา ลองมาก่อนลองมาก่อน
เออมาสั่งกันจับมันเนี่ยเถอะ
ลองนะ
จุละ มันมันยังบ่คมอันนี้นะ
แป้งโน่ก็ยังไม่ได้นี่นะ
โอ้โหอันนั้นสิ
<laughs> มันจะเป็นโง่เจ้า
เออเลย
ผู้ชายยกโป้ได้ ทำไมมัน
ฮะใส่บีคมๆเลยนี่
บ่
ฮะ
แสดงว่าอันนี้ยกโป้เลยยกไปละล่ะบ่
ยกละล่าอะไรนั่นนะ
นั่นแหละก็คือกันกับยิงเห็นนั่นแหล้ว
เออ อันนี้อันไหน
เห็นตายเลยดอกคือแหวเขา
อื มซื้อเอาอีก
อืมซื้อเอามาเห็ดตกเอิกอีกนะ
งาน
พอดีให้เอิกเน่านะ
มาได้ชิมใหม่นะจ๊ะ
ที่มึงมันนี่
เบ้
ไปละไปละ
บ่ได้ลืมยังดิ อืมบ่คักแล้วบัดนี้ อืม ตอนใหญ่ๆเลยได้ โอ้ดู อืมตับกะ
หนังมัน คัก
หยาบ
ยังอยู่พี่กับฝนตกแห้งกันนั้นจะบ้าโทเนาะ
อึ้งออกแล้วได้
จะแห้งมาแห้งมาเฮ็บจนตก มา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  ต้องบ่ไปอะดี บ่โทษแซ่บ
ทางขายเถิงบ่
บ่
ฮะ
บ่ขึ้นไปบ่ได้นะ
ขึ้น
ขึ้นไปเป็นได้พักนุ่มย่านจะเป็นอะไรได้
โอ้ย รุ่นนี้บ่แม่น
พอได้กินอยู่ได้
บ่แม่นสิไปหากินผัก
เออยันวะ
รุ่นนี้ไปกินหมูผู้ใด
กินหมูบ่ เออ มา เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
กาขนาดเนาะ
แม่น
มามานี่เต็มที่เลย เบาท้องไม้รถ เห็นกล้องแต่ก็ทำท่าหยุดมองได้นี่ยำอยู่ได้ก็ตัวก็ตัวอยู่
โอ้ยอิ่มแล้ววันนี้นะสมใจแล้ว
เออได้จังรักนั่นแหละเนาะ เออ
สมใจแล้ว
สมใจแล้วบ่
สมใจแล้ว
หักแล้วเนาะ
ตักแล้ว
พันแนดเนี่ยมาเพิ่นยองเต็มที่
กินยังมั้ง
ไขมันไขมันหลายตัวแซ่บ
ใครอยู่บ่เป็นมือเมื่อกันเป็นมือเมื่อจะยันกวาดมึงโดดแถวตรงเสือส่งเพิ่นแถวตรงเสือน่ะ
ไข่โบเฮ็ดหัวหน้าเฮ็ดเอง
จัดไป
<laughs>
บ่ อัน มือนี่นะจอกนี่นะจับให้บ่ไกลตัวนี้
อ๋อหากระจกมาจับ หากระจกมา
จกยัง กินข้าวหากะยาว่ะตามสื่อจ้ะ
บ่
กินเป็นยัง
บางได้นี่พัด บ่เย็นในอันนี้อันนี้ไล่เถื่อแนมเลย
ได้ว่ะ
โอ้ไล่เถื่อแนมเลย
มาเชียนจับรถกลับ
เออว่าจะเมื่ออะไรได้
กำลังจะกลับได้นะ
ว่าจะชวนบ้านแนนเมื่ออะไร หาใครอยู่เขาเย็นให้นี่ เอานำเก๊กห้วยได้เนี่ย
ล่างนะมือ
บ่
บ่ต้องห่วงล่างไปข้างในข้างใน งานบุญ มาท่านไหนไปห้องน้ำ
บ่เดือน บ่เดือน อันจะหน่อยนี่มีผู้สาวมาบ่
ไม่คอยก็ได้ตอนนั้นคอยอันจับ มีมี
อันให้เจ้ากระซิบ
อย่างน้อยได้จอกจะต่อกันนะกัน
ให้เจ้ากระซิบบอกเพิ่นเด้อ
ใช่
นี่
นี่นะ
ให้ห้องอีต้าในห้องอ้ายได้
อ่ะ
ตอนใดว่าไหวแต่ว่า
คันซั่นแล้ว เพิ่นเครียดเท่าไร
ว่าอย่างเด่นนี่นะ บ่ได้ฟัง
คันห้องอะ ห้องอ้ายนะจวดเท่านั้นน่ะโอ้ย
โอ้
ใจสปอร์ตปานนั้น
ย
<laughs> เออ โอ้ มีมืออ่อนมันเย็นเบียร์เนาะ อ่าหัวลัดโลด
โอ้ยใจแล้วนะ
โอ้ ถึงใจแล้ว
อ่าตัวไก่
นะ
นางไก่พันไก่แท้
โอ้ผู้วันผู้เย็นก็งามก็ดอกเนาะทั้งบัด
ต้องให้ไปนางไก่พาดไก่ได้จังคือได้
คนโสด
อืม
โอ้ มีอ่อนเย็นเบียร์บ่มื้อนี้
โอ้น้ำมีคนโสดเนาะ
บ่ บ่ผู้สาวเจ้าอยู่บ้านนี่บ่
เออถามเลยเด้บัดนี้
มาแต่บ้านอื่นบ่เออ ฮะ
ลายน้
เออ อ่ะมันนี่ก็บ่มีหยังแหละทุกคนนะ เดี๋ยวพากันนั่งกินซุ่มกันก่อนจะข้าวหนึ่งนะ
โอ้บ่ไก่ก็ไปแล้วบัดนี้ <laughs> บ่ไก่ไผเฮ็ดเพิ่นไปแล้ว
ไอ้คอยมาแท้นี่ตัวจริง
สบายดีน้องดาเรื่องพันเอาหัวบ้าอายแหละ ได้แล้วนะเนี่ย
เอาก็ออกมาได้คือเก่า
เออ
เลย
มา อัน ไปบ้านได้มานะมาคอนะ
หลักซาว
รักษาบ่
บริคำใส
บุรีคำไส้โอ้มาไกลเนาะ
แม่น
โอ้เคยมาไกลฮะ
แม่นที่ไกลเจ้าชูแม่น
ฮะ เห็นได้ว่าสิเป็นน้องเคยเบาเดือนบ่ได้เป็นแล้ว
ได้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 
บ่ได้เป็นแล้วบัดนี้
ว่าในใจมันก็อกหักอยู่ด้านนะ
อกหักอยู่นั่นเนี่ย อ่า
ให้มาหาอกเพิ่นเนาะ
แต่ว่า เออนั่นแหละยังไง ฮะแต่ว่ามื้ออื่นบ่
เลย
มื้ออื่นนี่เป็น
มื้ออื่นผูกแขน
มื้ออื่นผูกแขนเนาะ
เลย
พิธีสู่ขอนี่คือกลางคืนบ่
แม่นชูคอ
เออ
คาดองแล้วก็มื้ออื่นผูกแขนเฮ็ดดอง
โอ้อะแต่ว่าจัดกลางเว้นเนาะ
แม่นเลย
โอ้ต่างกันแต่แต่ทางเฮานะสิจัดกลางคืน อืมสู่ขอกลางเว้น
เพราะว่าเพิ่นอันนั้นนะเพิ่นมาแต่ไกลแน่
โอ้ว่าแล้วก็เฮ็ดเพื่อคนมาแต่ไกลเนาะ
เลยแต่ว่าเฮ็ดกลางคืนกลางเว้นก็ได้ได้
โอ้อ้าวจังไดก็หักมันในลันดอนเด้อน้องดา
ใจละลาย
เออเอา ไป เดี๋ยวหานั่งต่อบาทเนี่ย
อันนี้ให้ที่ปรึกษาเงิน
บ่ได้
นี่เลย
ทางนี้บ่น้อยหน้านะ
เบรกก่อน
ได้
เจริญทางนี้จบได้นี่
บ่
อะ
เท่านะคันเจ้าห้องง่ายนะแห้งกระเต็กใบแสนมานะ
ว่าให้
อ่า บ้านใกล้เนาะ
อันนี้นะกุหลาบกันสิคมนะแจแสนนึงว่าบัดนี้นะ
อ่ะบัดนี้ก็ กินข้าวกินเบียร์กินอิหยังเรียบร้อยแล้วก็นี่แหละทุกคนนะบางได้นี่ก็นั่ง สังสรรค์กันเล็กน้อย และบัดนี้ก็สิได้ไปพักผ่อนนะบัดนี้ได้ พักผ่อนกันแหละอยู่บ้านทีมงานนะบ้านเบาเดือน